วันนี้ผมก็ จะมาพูดถึงเรื่องข้อดี นะครับข้อดีของ 1.9 ใส่ท่อพัก 3,000 นะครับหรือว่านะครับทุกรุ่นก็ทำได้นะครับ ท่านใดที่ว่าไป remap ทำแรงม้าสูงๆแล้วเนี่ย ก็เอา CC ที่สูงๆมาใส่ได้ครับ ก็มันระบายไอเสียได้ดีกว่าท่อเล็กนะครับมันก็จะไม่อั้นนะครับ สำหรับผมเนี่ยรถเดิมผมไปใส่ท่อพัก เดี๋ยวผมพาไปดูไปนึง ผมใส่ท่อพัก 3,000 นะ ความใหญ่เนี่ยคนละประเทศเลยนะ 3,000 <laughs> เนี่ยจะใหญ่มากเพราะว่าเขาคายไอเสียได้เยอะกว่าไง เขาถึงต้องใหญ่นะครับก็ผมมีขายนะครับ มีท่อพัก 3,000 ใหม่กิ๊บๆเลยนะ ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดแต่ว่าเอาไปใส่ ได้เนี่ยใส่แล้วเนี่ยก็วิ่งดีท่านใดที่ว่า remap มาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ตัน ดีเซลเนี่ยถ้าว่าไปทำเครื่องมาแล้วเนี่ยถ้าท่ออั้นท่ออะไรเนี่ยมันวิ่งไม่ค่อยออก มันต้องค่อยๆไล่นะครับแต่เหยียบปูดแบบไม่ออกแต่ได้เหมือนกัน แต่ไปไกลได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะโป๊ดออกทีเดียวเหมือนไม่พวกท่อซิ่งไม่มีพัก มันไม่ได้อย่างนั้นอารมณ์มันไม่ได้ ครับ ถ้าท่อซิ่งไม่มีพักแล้วเนี่ยมันจะออกคือแบบเผาไหม้แล้วออกปึ้มทันทีเลย แต่อันนี้มันมีพักอยู่ มันเก็บกัก ถามว่ามีพักดีไหมดีส่วนที่ว่า รถเดิมๆหรือว่ารถแค่ทำมาไม่กี่แรงม้าอันนั้นพอได้ครับพอไล่ได้แต่ถ้าว่าทำแรง ควันดำๆแรงม้า500แรงม้ามาใส่ท่อเดิมเนี่ย ไม่ไหวครับ นะไม่ไหว คือไม่ไหวคือไงมันไล่ไม่ออกครับมันไล่ควันไม่ออกเพราะว่า ยิ่งแรงม้าเยอะเนี่ยไอเสียมันก็ยิ่งเยอะใช่ไหมถ้ามาใส่ท่อเล็กมันก็ไม่ได้มันต้องใส่ท่อซิ่งไปเลยอ่ะมันต้องยอมกันนะครับ ถ้าว่ามาใส่ท่อพักท่ออะไรเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็ยังอั้นอยู่นะ หรือว่าท่อพักซิ่งก็มี แต่สำหรับผมเนี่ย รถเดิมๆหรือว่ามีก็รถเดิมๆหรือว่ารถ ที่ว่าไปใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าใส่กล่อง ยกหัวฉีดอะไรเนี่ย แรงม้าประมาณนิดๆหน่อยๆจากของเดิมไปนี่ก็ได้ครับใส่ท่อพักวิ่งจมเหมือนกัน นะครับจมไม่นะครับก็ความใหญ่ความโตเนี่ยมันก็ อันนี้ท่อพักของ 1.9 นะครับ ของ 1.9 แบบนี้40 เซนติเมตรนะครับ ก็16 นิ้วนะครับ นะ40 เซนอันนี้เซนอันนี้ข้างบนนิ้วนะครับ40 เซนติเมตร นะครับ ก็ความกว้างอะ ความกว้างเดี๋ยววัดให้ ความอ้วนก็อยู่ที่ 28 เซนติเมตรนะครับถ้าวัดจากตรงนู้น นะครับถ้าวัดจากตรงนู้น โอเคความกว้างนะครับประมาณนี้ ก็มันเล็กแต่ว่า ผมเปลี่ยนแล้วอาการมันดีขึ้นนะ ใส่พัก 3,000 เดี๋ยวนึง มันดียังไงก็ มันวิ่งดีขึ้นนะครับ นะมันเหมือนต้นดี ต้นปลายนี่โห มาหมดเลย นะบะปื๊ดมานะครับ แล้วก็หนึ่งเลยเสียงเงียบขึ้นเพราะว่าพักมันใหญ่ไง มันเก็บเสียง ปกติเนี่ยเสียงเวลาใส่ท่อแทนแคทแล้วเนี่ย ใส่ท่อแทนแคทแล้วเนี่ยมันจะดังเลย มันจะดังสั่นสะท้านในเครื่องวุ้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 งครับ พอไปเปลี่ยนท่อพักของ 3,000 แล้วเนี่ย วิ่งดีครับ วิ่งดี เงียบด้วยนะครับของผมก็มีท่อพัก แล้วก็ที่พันท่อเสียเนี่ยต้องมีนะครับเพราะว่ามันจะร้อน ร้อนแล้วไอ้แม่ปั๊มมันจะ ทำงานหนัก นะครับทำให้ เหมือนรู้สึกว่ามันหนักๆครับแข็งๆอ่ะนั่นนะมันร้อนครับ ก็อันนี้ป้องกันไว้ นะครับก็ท่อก็มีท่อแทนแคทท่อพัก 3,000 ก็นะครับ50 เซนติเมตรเลยนะครับ ก็20 นิ้ว นะครับ อันนี้พัก 3,000 นะครับ <laughs> ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากถ้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อผมได้นะครับรวมส่งแล้ว 1,500 นะครับ รวมส่งแล้ว 1,500 ท่านใดสนใจ ก็ไม่ได้หลอกนะครับไม่ได้หลอกเขาวิ่งดีจริง นะครับพัก 3,000 นะครับ นี่เป็นพัก 3,000 Blue Power All New ได้หมดอะนะครับเอามาใส่ 1.9 ก็โอเคเลย ครับเงียบกริบนะเงียบกริบ คือแบบเครื่องเงียบกว่าเดิมครับ ไม่ว่าจะสเต็ปชอบพัก 3,000 เนี่ยนะสเต็ป ใส่กล่อง อัลต้าบูทใส่คันเร่งไฟฟ้า ยกหัวฉีด นะ ด้านล่างสบายๆครับเหลือๆครับ เอาอยู่ไม่อั้นไม่ตันด้วยโล่งๆเลยนะครับไม่ต้องไปผ่านะ เอาพัก 3,000 มาใส่นี่ก็ แรงเห็นๆแล้วนะซื้อจากผมก็ได้ครับ ก็ผมมีเยอะอยู่นะเป็นกองเลยข้างหลังบ้านนู่นนะครับ มีเป็นกอง ใหม่ๆเอี่ยมๆนะไม่เก่าอย่างนี้นะ อันนี้มันโดนฝุ่นเนี่ย โดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ยมันก็ใหม่อยู่นะ ครับ เนี่ยใหม่กิ๊บอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าได้ของเก่านะครับของใหม่นะครับ นะปี17ปี18ปี19เนี่ยแหละครับนะพัก 3,000 Blue Power นะครับ โอเค ที่ยอดหูยึดอะไรใส่กันได้หมด นะครับ ประมาณนี้ ก็ท่านใดสนใจก็ข้อดีมันก็สรุปแล้วก็วิ่งดีขึ้น ไม่ต้องไล่ควันไม่ต้องไล่รอบ คือแบบ หวดเป็นมาครับ มันไม่อั้นนะครับดีเซลเนี่ยอย่าให้อั้นเยอะอั้นนิดนิดแต่จะไปโล่งเกินก็ไม่ดี นะครับ ก็เสียงเงียบเข้าห้องโดยสาร เงียบเข้าห้องโดยสาร เพราะว่าพักมันใหญ่มันสามารถควบคุมเสียงได้ดี นะครับสนใจก็ 093-484-9975 093-444 093-484-9975 ก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นโฆษณาไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ